สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูการส่งเสริมและสนับสนุนการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม ของเกษตรกรซึ่งเป็นอีกหนึ่งวัตถุประสงค์ของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนั่นเองค่ะ และนี่คือกลุ่มทำนาบ้านปักเป้าจังหวัดชัยนาทกลุ่มนี้มีสมาชิกอยู่ 74 คน ส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือการทำนาทั้งหมดเลยค่ะ แต่ด้วยแรงสนับสนุนของกองทุนฟื้นฟูทำให้สามารถพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมได้อย่างยั่งยืนและน่าชื่นชมมากๆค่ะ ในปี 2559 กลุ่มก็ได้รับเงินอุดหนุนจำนวน 30,000 บาท งบนี้นะคะก็ได้นำไปใช้ในโครงการเพาะปลูกเห็ดนางฟ้า จุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ไปซื้อก้อนเชื้อเห็ดมาเปิดดอกขาย กลายเป็นรายได้เสริมที่สร้างโอกาสต่อยอดให้กับสมาชิกนั่นเองค่ะ ต่อมาในปี 2561 กลุ่มก็ได้รับเงินกู้ยืมจำนวน 319,800 บาท นำไปสร้างโรงเรือนและเริ่มผลิตก้อนเชื้อเห็ดเอง มีสมาชิก 10 คนเข้าร่วมโครงการ คืออยากจะบอกว่าในช่วงที่ผลผลิตสูงสุดกลุ่มก็สามารถเก็บเห็ดได้ถึง 100 กิโลกรัมต่อวัน นอกจากนี้กลุ่มยังมีการรับซื้อเห็ดจากสมาชิกทุกๆ คนในกลุ่ม เพื่อกระจายรายได้ไปให้ทั่วถึงนั่นเองค่ะ และยังต่อยอดความสำเร็จด้วยการทดลองปลูกกระชายในวัสดุที่เหลือใช้ เช่น ก้อนเชื้อเห็ดเก่า ซึ่งให้ผลผลิตได้ดีงามมาก พร้อมทั้งยังส่งเสริมผู้สูงอายุในชุมชนให้มีรายได้จากการก่อก้อนเชื้อเห็ดอีกด้วย ในระยะเวลาเพียง 5 ปี กลุ่มก็ชำระหนี้ครบภายในปี 2566 ปัจจุบันกลุ่มมีแผนขอรับการสนับสนุนเพิ่มเติม เพื่อจัดซื้อเครื่องจักรและไซโลเก็บวัสดุค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดการพึ่งแรงงานคนด้วยค่ะ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และความสามัคคีคือหัวใจสำคัญของความสำเร็จของกลุ่มบ้านปักเป้าค่ะ กลุ่มนี้นะคะถือว่าเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมของเกษตรกรที่แท้จริงค่ะ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจะยังคงเป็นแรงส่งเสริมและสนับสนุนที่สำคัญในการพัฒนาอาชีพเคียงข้างเกษตรกรในทุกก้าวค่ะ โห แค่ฟังแล้วก็ยังภาคภูมิใจแทนเลยค่ะ ที่มีกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรคอยให้การสนับสนุนอยู่ข้างๆเกษตรกรค่ะ อย่าลืมนะคะมาเป็นสมาชิกกับกองทุนกันเยอะๆนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ